รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการเพชรพระการพารวยนะครับวันนี้ผมเพชรพระการนะครับจัดจำหน่ายอาหารเสริมพืชเพชรเขียวนาโนแคปซูลของเรานะครับวันนี้ผมมา พาท่านมาพบกับความจริงนะครับกับท่านที่นำอาหารเสริมพืชเพชรเขียวนาโนแคปซูลของเรามาใช้เกี่ยวกับข้าวนะครับว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปฟังคำพูดคำจาของท่านนะครับสวัสดีครับ ท่านชื่ออะไรครับช่วยแนะนำสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะชื่อยศตำแหน่งของท่านครับ
ท่านสารวัตรบันเทิง บุญยวัฒน์ ศูนย์เพชรเขียวประจำอำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา ผู้มีใจรักการเกษตรอินทรีย์
ครับผมนะฮะตอนนี้ก็มาทำธุรกิจเป็นของส่วนตัว ก็คือว่าเป็นศูนย์จำหน่ายเพชรเขียวนาโนแคปซูลของเรา ประจำศูนย์อำเภอบางน้ำเปรี้ยวแล้วก็อำเภอเมือง นะครับแล้วก็คุณเจมส์
ครับ
คุณศักดิ์ชัยแก้วมั่นคง
ครับผม
นะครับก็เป็นหัวหน้าศูนย์ของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับวันนี้เรามาถ่ายความเป็นจริงนะ
ครับ
ว่าท่านเนี่ยนำมาใช้เกี่ยวอันนี้ข้าวพันธุ์อะไรครับ
เก้าพัน ห้าห้าเจ็ด
พันห้าเจ็ดเนาะ นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูความเป็นจริงเดี๋ยวผมจะพากล้องมาอันนี้อีกกี่วันจะเกี่ยวครับท่าน
สามสามวัน
อีกสามวันนะ
สี่วัน สี่วัน
อีกสามวันสี่วันโอ้โหรวงสวยมากเลยนะ โอ้โห อันนี้อาฉีดไปกี่รอบครับเนี่ย
อ่าสี่รอบ
สี่รอบนะฮะ
ครับ
แล้วใช้ปุ๋ยกระสอบหมดไปกี่กระสอบครับ
ใช้ไป สี่กระสอบ
สิบสี่กระสอบนะของเรานี่เพชรเขียวนาโนแคปซูลของเรานี่ใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีได้
ได้
นะครับใช้ใช้คู่กันเพราะว่าเพราะว่าพืชเนี่ยต้องต้องกินทางรากอยู่แล้วนะฮะท่านนะเพราะว่าต้องให้รากมีงานทำแล้วก็เพชรเขียวนาโนแคปซูลของเราเนี่ยช่วยช่วยเร่งทางใบ นะครับแล้วเมล็ดเป็นไงฮะเมล็ด
ไม่รีบน้อยนะไม่รีบน้อยมาก
ครับ เม็ดลีบน้อยมากเลยนะฮะ
แล้วแมลงไม่กลัวต้นแข็ง
ต้นแข็งนะไม่ล้มนะ
ไม่ล้มเลย
ไม่ล้มตอนนี้ขนาดลมแรงๆนะท่านนะ ขนาดถุงอะดูดูดูถุงนะฮะท่านผู้ชมมาดูถุงนี่ปลิวหวอยหวอยหวอยเลยแต่ต้นข้าวนี่นิ่งนะครับ อย่างไรก็ดีช่วยให้ท่านนะช่วยแนะนำสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับอยู่ในเขตอำเภอบางน้ำเปรี้ยวแล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับว่าใช้เพชรเขียวของเราแล้วเป็นอย่างไรนะครับซื้อได้ที่ไหนในเขตนี้ครับ
ก็ ติดต่อที่ผมก็ได้
ครับ หมายเลขโทรศัพท์อะไรครับท่าน
ศูนย์แปดหนึ่งแปดหกหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่งแปดหกหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่ง
ครับที่นี่บ้านอะไรฮะ
บ้านบางขวัญบ้านเลขที่สี่สิบเจ็ดหมู่สี่
ครับ
ตำบลบางขวัญอำเภอเมือง
ครับ
จังหวัดฉะเชิงเทรา
จังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับผม
แล้วท่านก็เป็นหัวหน้าศูนย์จำหน่ายนะฮะตัวแทนแล้วก็อยู่ในเขตอำเภอบางน้ำเปรี้ยวและก็อำเภอเมืองสำหรับท่านใดอยากจะเป็นตัวแทนศูนย์ตำบล
ครับ
นะฮะก็ติดต่อท่านได้ นะครับแล้วก็ทางด้านคุณเจมส์นะฮะช่วยกล่าวกับอยู่ในสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ในเขตจังหวัดเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทราของเรานะครับ
ครับผม ครับ คือเพชรเขียวนาโนของเรานะครับ
ครับ
ไม่ได้จำเป็นว่าจะใช้ได้แต่ข้าวแต่ผักแต่หลาย
ฮะ
ๆ อย่างนะครับ วันนี้เรามาจากสนามชัยเขต
ครับ
จากคราวที่แล้วเราไปถ่ายเคสมันเนาะ
ครับ
ครับ วันนี้เราพามาดูข้าวด้วย
ครับ
นะครับแล้วดู
มาดูความเป็นจริง
อ่าครับดูความเป็น
นะฮะดูความเป็นจริงดูเมล็ดนะฮะ
โหนี่นะครับ ต้นเหมือนมีสปริงเลยครับพี่เพชรสังเกตดูนี่ครับเนี่ยเอามือลูบดูไม่มีล้มครับดีกลับมาเลยนี่เลย
ฮะดูนะฮะ ดูฮะ ครับ สวยมากเลย
นะครับโหแล้วดูรวง
เม็ดดีดเม็ดลีบไม่มีนะฮะ
โอ้โหไม่มีครับ นี่เมล็ดเต่งเต่งตึงๆหมดเลยครับนี่
ครับ เพชรเขียวนาโนแคปซูลของเรานี่สามารถใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีได้เนาะ
ไม่มีรีบ ครับผม
แต่ลดลงมาจากยี่สิบกระสอบก็เหลือสิบกระสอบ
ใช่ครับ
แล้วก็ของเรานี่ช่วยทางใบ
ครับ
นะฮะ
โหนี่ครับท่านผู้ชมแล้วดู
ครับ
โหดูรวงข้าวนะครับ
ฮะ
นี่เลยนะครับสำหรับท่านใดทำนา นะครับนี่เลยนะครับรีบใช้
ครับ
ใช้ก่อนรวยก่อนเนาะ
ครับ
ครับประหยัดมาก
นะสำหรับช่วงสุดท้ายนะขอให้ท่านกล่าว กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยครับว่าเป็นอย่างไรบ้างเพชรเขียวนาโนแคปซูลของเราครับ
ก็ ผมว่าลดต้นทุนได้
ครับ
เวลาเราราคาข้าวไม่ดีนี่เราก็ สามารถที่จะลดต้นต้นทุนได้ครึ่งเนี่ย
ครับ
ใช้มาสองสองฤดูกาลเนี่ยก็สามารถลดต้นทุนได้ครึ่ง
ครับ อันนี้ที่ที่ใช้มารอบที่เคยเคยเกี่ยวไปได้ประมาณกี่ตันครับไร่หนึ่ง
แล้วร้อยร้อยห้าถัง
ร้อยห้าถัง
ต่อไร่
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 นะครับ
โอ้
โอ้โหเยอะนะฮะ
ไร่หนึ่งตันกว่าครับท่านผู้ชม
ร้อยห้าถัง
โอ้
ไร่ละตันกว่า นะครับก็อย่างไรก็ดีก็ขอขอบคุณท่านมากครับสำหรับท่านที่ชมรายการอยู่อยากจะมีรายได้เหมือนท่านนะฮะอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็โทรมาหาท่านได้ที่หมายเลขโทรศัพท์อะไรครับอีกครั้งหนึ่งฮะ
ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่ง
ครับผมวันนี้ผมเพชรประการแล้วก็ทีมงานนะครับก็ขอบคุณท่านมากแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแต่วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับหลังจากใช้เพชรเขียว นาโนแคปซูลของเราไปใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีท่านบอกว่าลดได้ถึงครึ่งเลยนะครับเพราะว่าเพชรเขียวนาโนแคปซูลของเราเนี่ยสามารถใช้ร่วมกับ ปุ๋ยเคมีได้นะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะ อยากรวยโทรเข้ามาเลยนะฮะอยากรวยโทรเข้ามาเลยอันนี้คือความเป็นจริงนะครับที่เรามาถ่ายนะฮะ
นี่เราวิ่งถ่ายรอบไร่เลยเนาะ
ถ่ายรอบไร่เลย
โอ้เดี๋ยวจะหาว่ามันงามที่เดียว
ใช่
นะครับโอ้โหนี่เรางามทั้งแปลง
ทั้งแปลงนะฮะ
แล้วดูด้านหลังครับพี่เพชร
ฮะ
กล้วยนี่ท่านก็ฉีดนะ
ฉีดฮะ
โอ้โหนี่ดูครับกล้วยโอ้โหงาม
ฉีดหมดอะ ดูฮะ
งามมาก ครับโอ้โหแล้วดูข้าวเป็นยังไงครับเสมอ
สุดยอดเลยเสมอเป๊ะเลย
ลมพัดนี่
มาแล้ว เพชรเขียวนาโนแคปซูล สุดยอดนวัตกรรมอันดับหนึ่ง สารสกัดอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพชรเขียวนาโนแคปซูล ใช้ร่วมกับเพชรเขียวชนิดน้ำสูตรเข้มข้น ได้ผลดี เพราะเป็นสารสกัดอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีส่วนผสมของสารเคมี ไม่เป็นอันตรายต่อคนฉีด เวลาฉีดไม่ต้องปิดปากปิดจมูก สามารถฉีดได้ตลอดเวลา ฉีดได้ทั้งวัน เนื่องจากเพชรเขียวเป็นระบบนาโนแท้ พืชจึงสามารถดูดซึมได้เป็นอย่างดี เพชรเขียวมีส่วนประกอบของสารอาหารครบถ้วน ช่วยให้พืชเจริญเติบโตเร็ว เร่งราก เร่งลำต้น เร่งใบ เร่งแป้ง เร่งน้ำตาล แตกกอ ลงหัว ทนโรค ไล่เพลี้ยไล่แมลง หนึ่งแคปซูลใช้ฉีดพ่นได้ สามถึงเจ็ด ไร่ ประหยัดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เกษตรกรร่ำรวย เพชรเขียวนาโนจากประเทศแคนาดา ผ่านการวิจัยจากห้องปฏิบัติการกว่า สาม ปี ผ่านการทดลองจากเกษตรกรกว่า หนึ่งพัน ราย เป็นเครื่องพิสูจน์ว่า เพชรเขียวนาโน ใช้ได้ผลดีเยี่ยมจริงๆ ใช้เพชรเขียวนาโนหนึ่งแคปซูล ผสมกับเพชรเขียวชนิดน้ำสูตรเข้มข้น หนึ่งฝา ลงในน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ลิตร ฉีดพ่นทุก สิบห้า วัน ใช้ได้กับพืชทุกชนิด หนึ่งแคปซูลใช้ได้ สามถึงเจ็ด ไร่ ประหยัดกว่าจริงๆ โปรดสังเกต เพชรเขียวนาโนแคปซูลของแท้ จะต้องบรรจุอยู่ในแผงเท่านั้น ที่แคปซูลจะต้องพิมพ์คำว่า เพชรเขียวนาโน ทั้งหมดนี้บรรจุอยู่ในกล่องสวยงาม ขอย้ำ เพชรเขียวนาโนแคปซูลจะต้องเป็นสีเขียว สวยงาม ไม่ด่างดำ วันนี้สั่งซื้อเพชรเขียวนาโนแคปซูลหนึ่งกล่อง บรรจุ ยี่สิบห้า แคปซูล ปกติราคา สองพันห้าร้อย บาท ท่านสามารถซื้อในราคาเพียง สองพัน บาทเท่านั้น ท่านจะได้รับเพชรเขียวชนิดน้ำสูตรเข้มข้น มูลค่า หนึ่งพัน บาท ฟรี เท่านั้นยังไม่พอ ท่านจะได้รับเสื้อยืดเพชรเขียวนาโนอีกหนึ่งตัว